ท่องเที่ยวไทยจ่ายหลักร้อยจ่ายน้อยเที่ยวเยอะครับวันนี้ผมจะพา ท่านเดินทางด้วยรถไฟฟ้าสายสีแดงแบบประหยัดนะครับ เราประหยัดจริงๆครับเริ่มต้นจากเรานั่งรถเมล์ มาลงถนน บรมราชชนนีนะครับ ตรงนี้เขาจะเรียกว่าสิรินธรซอยสอง นะครับ ใกล้ๆกับทางที่มีทางแยกเข้าไปนะฮะเห็นเห็นรถวิ่งบนสะพานนะฮะ มันอยู่ตรงไหนครับเอาง่ายๆมันอยู่ใกล้ๆตั้งหัวเสงอ่ะ ตั้งหัวเสงอยู่นู่นนะครับนู่นอ่า นะครับ ผมมาจากสายใต้ใหม่มาจากทางโน้น นั่งรถเมล์มาสิบเจ็ดบาท รถแอร์แล้วก็ไปลงสิรินธรซอยสองที่รถสีเหลืองเข้าไปนะฮะ เป็นสถานีรถไฟ จากถนนใหญ่บรมราชชนนีฮะที่รถวิ่งนะฮะที่แท็กซี่สีเหลืองเข้าไป เดินไม่ไกลครับเดินมาไม่ถึงห้านาที ก็จะถาเอ่อก็จะถึงสถานีรถไฟฟ้าบางบำรุ เรานั่งรถเมล์มาก็ได้ครับจากสายใต้ประหยัดดีครับไม่ต้องนั่งแท็กซี่แต่ถ้าไม่มีสัมภาระใหญ่ๆนะครับ ผมมาที่สถานีบางบำรุพอเข้าประตูใหญ่มานะครับ ทางขวานู้นเป็นรถไฟธรรมดา ไอ้มองมาทางซ้ายนะฮะเนี่ยมองมาทางซ้ายเนี่ย จะมีตู้หยอดนะครับตู้หยอดเราก็หยอดไปเลย เดี๋ยวคุณพี่ พี่รปภเขาก็ช่วยด้วย นะครับ ขบวนต่อไปก็จะมาแล้วนะครับเนี่ยอันนี้ก็ดูว่าไปไหนบ้าง มีตั้งแต่ตลิ่งชันนะครับจริงๆมีอีกสถานีหนึ่ง แต่มันเดินทางยากบางบำรุนี่ฮะเราขึ้นบางบำรุเราต้องไปเปลี่ยนที่สถานีกลางบางซื่อ แล้วก็วิ่ง ต่อไป จนถึงรังสิตครับ เออพอเข้ามาเนี่ยเราก็จะเห็น ทางลงในนี้เราไปนี้ ชานชาลาที่สี่ลงบันไดเลื่อนไปนะครับ แต่ถ้าใครจะไปตลิ่งชันต้องขึ้นทางนี้อ่าขึ้นตามพี่รปภไป แต่ถ้าใครจะกลับเข้าไปรังสิตเข้าเมืองต้องนี้สถานีกลางบางซื่อไปชานชาลาที่สี่ ย้ำอีกครั้งนะครับ ถ้าปลายทางของสีแดงฝั่งฝั่งฝั่งทนเนี่ยคือตลิ่งชัน แต่ถ้าเราจะไปเข้าไปในเมืองหรือไปดอนเมือง รังสิตเราต้องไปทางบางซื่อที่เขาเขียนว่าบางซื่อนะฮะต้องไปเปลี่ยนสถานีที่บางซื่อไฟก็มาแล้วนะครับ ตามเวลาเขาคือสิบนาฬิกาสี่นาที เดี๋ยวเราจะดูว่าเราไปถึงรังสิตกี่โมงนะครับตอนนี้อ่า มาแล้ว สายสีแดง โอ้มาตรงเวลาเป๊ะเลยฮะสิบนาฬิกาสี่นาที โอ้ยนี่รถไฟไทยหรือญี่ปุ่นวะเนี่ย มันเป็นต้นสายนะมันก็จะโล่งๆหน่อยนะ อ่ามาแล้ว ได้ที่นั่งแล้ว ไม่ถึงสิบนาทีแล้วครับแล้วก็มาถึงสถานีกลางบางซื่อ แต่ต้องไปเปลี่ยนขบวนนะครับเดี๋ยวขอไปเดินดูก่อน ไปเปลี่ยนยังไง อ๋อเขาก็จะลงไปทางนี้นะครับเนี่ย อ่าอย่าอย่าไปเปลี่ยนขบวนไปทางนั้นนะ อันนั้นเดี๋ยวกลับไปตลิ่งชันอีก เราต้องลงมาด้านล่างนะครับลงมาด้านล่าง ลงมาก็จะมีป้ายบอกว่าไปชานชาลาที่สามนะครับไปรังสิตเราก็เลี้ยวไป ชานชาลาที่สามอยู่ไหนนู่นนู่นโอ้โหเดินไกลเหมือนกันนะ ครับเราก็เดินไปตามป้ายนะฮะ บันไดเลื่อนจะมีป้ายใหญ่ๆนะฮะสีแดงเขียนว่าชานชาลาที่สาม เราขึ้นไปเลยนะฮะ ดูจากพิกัดแล้วเหมือนอยู่ด้านหน้าของสถานีกลางบางซื่อนี่แหละครับ ขึ้นมาก็เจอเลยครับสถานีกลางบางซื่อรังสิต รีบขึ้นก่อนเดี๋ยวตกรถครับ มาแล้วโอ้โหคนเยอะเลยเว้ย เมื่อกี้เราขึ้นรถตอนสิบโมง สี่นาที รวมเดินมาถึงสถานีกลางบางซื่อแล้วสิบโมงยี่สิบก็ประมาณประมาณสิบห้านาทีนะครับ เดี๋ยวเราก็จะต้องไปต่อ ที่ตามนี้ จตุจักรนะฮะ แล้วก็วิ่งไป ดอนเมืองนี่ใครไปสนามบินนี่ไปได้เลย สถานีต่อไปก็เป็นดอนเมืองนะครับ ใครที่ จะไปต่างประเทศผมว่าใช้วิธีนี้ก็สะดวกนะครับ ประหยัดด้วย เร็วด้วยนะฮะคุมเวลาได้ นะครับ เนี่ยนี่เพิ่งจะสิบโมง สามสิบห้า เท่ากับว่าเราใช้เวลาเดินทางแค่สามสิบนาทีนะครับจาก บางบำรุง นะครับเนี่ย จากนี่ วิ่งมานี่ เออมาถึงดอนเมือง ครึ่งชั่วโมงครับ อ่านับคร่าวๆก็ประมาณสี่สิบนาทีครับเราก็ มาถึงปลายทาง สถานีรถไฟรังสิตจาก เอาง่ายๆนะจากฝั่งธน มารังสิต ผ่านดอนเมืองที่ สามสิบนาทีมาถึงรังสิตสี่สิบนาทีโอ้โหทั้งประหยัดทั้งเร็วฮะ เจ๋งมากครับ จากจุดนี้นะครับพอเราลงจากรถไฟฟ้าสายสีแดง เราก็สามารถเนี่ยนะครับเนี่ย ไปตู้โน้นซื้อรถไฟปกติได้นะครับ จะไป สายเหนือ สายอีสานอะไรนี่ได้เลย ก็สะดวกครับหรือเดินลงมาตรงนี้ ก็ออกไปถนนใหญ่ต่อรถเมล์ได้ครับ ลงจากสถานีมานี่สะดวกมากครับ ผมก็มีเจอรถแอร์เลยนี่ ขึ้นรถแอร์ต่อเลย ไปลงฟิวเจอร์พาร์ครังสิตทีนี้เราจะไปไหนต่อก็สะดวกแล้วฟิวเจอร์พาร์คนี่รถตู้เพียบเลยครับ ออกจากรังสิตนะฮะโอ้โหมาเจอรถติดอีกแล้ว ก็ค่าโดยสารไปฟิวเจอร์สิบสามบาท แต่ปลายทางนี่จะไปอยู่ตรงแยกคอปอนะฮะ ตรงโรงเรียนนายเรืออากาศเพื่อจะต่อสายสีเขียวนะครับ เข้าไปลำลูกกา ต่อไปนี้ใครอยู่ไกลไกลลำลูกกานี่สะดวกมากครับ ก็ จากฝั่งนี้นะฮะ ตะวันออกสุดข้ามไปตะวันตกสุดได้สบายครับ ครับท่านใดมีคำถามนะครับ ก็สอบถามมาได้ ผมอาจจะขัดตกหล่นข้อมูลตรงไหนไป เดี๋ยวผมมานั่งให้ใหม่นะฮะ จากสายใต้เนี่ยผมนั่งรถเมล์มา สิบเจ็ด บาทนะครับ ลงแล้วก็เดิน ห้า นาที ขึ้นรถไฟอีก สี่สิบสอง ก็เป็น ห้าสิบเก้า แล้วมาต่อ อ่า มาฟิวเจอร์นะ มาต่อรถเมล์อีก สิบสาม บาท ทั้งหมดก็ประมาณ เจ็ดสิบ กว่าบาท กับระยะเวลาหนึ่งชั่วโมงถูกมากครับ ก็อย่าลืมนะครับ ข้อมูลดีๆอย่างนี้แชร์ไปเลยนะครับ กดไลค์ กดถูกใจ กด subscribe ไว้นะครับ แล้วบอกเพื่อนๆ โดยเฉพาะใครอยากมาดอนเมืองนะ สัมภาระไม่เยอะมาก ก็ลงจากรถไฟฟ้าปุ๊บขึ้นดอนเมืองเลย ถูกและก็คุมเวลาได้ครับ ขอบคุณที่รับชมครับ สวัสดีครับ